Congratulations สิบเก้าถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ดวงชะตาของคุณจะดีมีโอกาสว่าจะสมหวังสำเร็จดังใจปรารถนาค่ะ ดูเหมือนกับว่าในสัปดาห์นี้จะมีเรื่องมาให้คุณชื่นชอบ ชื่นใจ สมใจ สมหวัง แล้วก็มีเรื่องมาให้คุณต้องขอบคุณหรือว่ารู้สึก แฮปปี้มีความสุข เออ เป็นสัปดาห์ที่ต้องบอกเลยชีวิตของคุณกำลังจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่จุดที่ดีขึ้น สามารถฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคหรือเรื่องเรื่องราวนะ หรือสิ่งที่รู้สึกไม่สบายใจไปได้ คุณจะผ่านจากจุดที่ไม่โอเคไปได้ ชีวิตจะแฮปปี้มีความสุขมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต การงานราบรื่นประสบความสำเร็จธุรกิจเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ารุ่งโรจน์นะคะในเรื่องของการโรงการเรียนก็ดูเหมือนจะสอบผ่านสอบได้ประสบความสำเร็จนะขอพรสิ่งใดไว้มีโอกาสสมหวังดังใจปรารถนาหรือตั้งจิตอธิษฐานขอสิ่งใดมีโอกาสว่ามันจะเป็นไปดังใจปรารถนาของคุณนะในเรื่องของความรักก็ต้องบอกเลยมีโอกาสว่าช่วงเวลานี้สารภาพรักเธอคนดีมีโอกาสสมหวัง เป็นสัปดาห์ที่จะมีข่าวดียิ่งพูดดีคิดดีทำดียิ่งมีโอกาสสมหวังดังใจ ที่คุณปรารถนาไว้ได้อย่างดีนะอะไรดีๆสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาสัปดาห์นี้ต้องบอกเลยว่าเป็นสัปดาห์แห่งการขอบคุณนะดูเหมือนกับว่าคุณจะได้ขอบคุณในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าพลังงานแห่งความขอบคุณพลังงานแห่งความกตัญญูรู้คุณสิ่งที่มียินดีสิ่งที่ได้พลังงานแห่งความเบิกบานล่าเริงแจ่มใสจะดึงดูดสิ่งดีๆนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าการเงินการทองจะหลั่งไหลไหลมาเทมาจะมีแต่ความสุขความสำเร็จความ สมหวังแบบมากมายมหาศาลเข้าสู่ชีวิตคุณค่ะ ใครแล้วคำนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานดีๆยืนยันว่าคำทำนายนี้เป็นของคุณนะคะยินดีด้วยนะ